สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจก็คือเวียดนามเฉพาะกิจนะครับจะออกทุกวันทุกวันเลยนะครับเวลา 4 โมงเย็นนะช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะจดเลยนะครับ678เน้นที่6กับ7รอง8นะครับ ชุดวิน6 7 0 1 2 3 8นะครับ6 7 8 0 1 2 3นะชุดวินนะ6006จดไปนะครับ6116 6226 6336 6886จดไปนะครับ จดเสร็จไปแล้วบอกด้วยนะครับจดเสร็จแล้วบอกด้วยนะ ใครจดเสร็จแล้วก่อนเพื่อนยกมือขึ้นเลยครับ ยกแค่ไว้นะครับเดี๋ยวจะนับดูว่าใครเสร็จแล้วบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 15 16 17 18 19 30 31 32 33 4 5 35นะครับที่ไม่ได้ยกมือขึ้นนะ ยกมือขึ้นแค่คนเดียวแสดงว่าจดเสร็จคนเดียวเอง ให้เวลา3 ชั่วโมงนะครับ ทันไหม ทันไหมครับ1 2 3หมดเวลาแล้วครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ โชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ